สวัสดีครับ น้ำพริกปลาทูเมนูประจำช่อง พริกกระเทียมหอมแดงจะเอาไปย่างก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออก แล้วก็เอามาลงครก โขลกตำๆ ไปเรื่อยๆ ปลาทูนะครับ ต้มใส่น้ำปลาร้า ป่นปลาทู ชัยภูมิบ้านผมเรียกว่า แจ่วปลาทู หมูแดดเดียวครับ ทอดแซ่บๆ ทอดเสร็จพักสะเด็ดน้ำมันไว้ครับ วิธีแกะปลาทูนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ แกะแผงหลังแผงล่างออกนะครับ เราจะแกะเนื้อออกง่ายมากเลย มาตำใส่กันเลยครับ ปุ๋ยคนครับ แล้วแต่ชอบเลยไม่ใส่ก็ได้ ปลาร้าครับ 1 ช้อนโต๊ะ ผักลวกครับ ตามใจชอบเลย น้ำที่เราต้มกับปลาทูครับ เฮ็ดให้นัวขึ้น ซอยผักใส่สักหน่อย พริกป่นครับ โคเล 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 เสร็จแล้วครับ มาครับ มาเด้อครับ กินข้าวครับ มื้อนี้ได้ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ กระเจี๊ยบครับ คุยเบิ่งจักบาด แซ่บแซ่บ ข้าวโพดอ่อนครับ พอลวกๆ หมูแดดเดียวทอดครับ อันนี้ไม่เหนียวเลยนะครับ นุ่มมากๆ เลย จากคนไม่ค่อยชอบกินเนื้อแดดเดียวนะครับ เพราะว่ามันแข็ง มากินหมูอันนี้คือนุ่มไปหมดเลย นี่ครับ กระเจี๊ยบครับ กินกันสดๆ เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ